สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้คือบริบทโดยรวมของศาสนสถานนะคะ นี่คือศาสนสถานนะคะของศาสนาฮินดูนั่นเองนะคะ คติฮินดูนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปทางประตูฝั่งทางนู้นนะคะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะพยายามเก็บบริบทต่างๆ เอาไว้ก่อนนะคะและหลังจากกลับจากตรงนี้ไปแล้วนะคะ ก็จะได้เดินทางไปรับประทานอาหารนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ ยโสธรานะคะอยู่ในพื้นที่ศาสนสถานภายในนะคะ เพื่อที่จะนำทุกท่านมาชื่นชมอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม Let's go lay outside to door here. Where is room?
I don't know.
Okay, come, come.
Try with them.
Yeah. นะคะ ตรงนี้ก็คุณผู้ชายนะคะ เดี๋ยวเขาจะเดินตามมาทีหลังนะคะ โอเค เขาก็ดูเราเหมือนกันว่าเราเดินไปตรงไหนตรงไหนตรงไหน เขาก็อยากปล่อยให้เราได้อัดวิดีโอ แล้วก็ได้ใช้เวลาส่วนตัวให้มีความสุขที่สุด แล้วก็การบูชาเทพเจ้าเนี่ยนะคะ คนอินเดียเนี่ยเขาก็จะไม่ยุ่งเลยนะคะ ในการบูชาเทพเจ้าต่างๆ แต่ละคนก็คือบูชากันไป พอเวลาจบแล้วอะไรแล้วก็เขาก็จะในลักษณะของเขาจะให้ความสำคัญต่อเทพเจ้าอย่างมากนะคะ ให้ความเคารพอย่างยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะ ท่านผู้ชมคะโอเคทีนี้เรามาคุยกันต่อนะคะ ท่านผู้ชมคะอาจารย์ก็จะใช้ทริปนี้นะคะในการพาทุกท่านได้ชื่นชม อันนี้ก็จะเป็นสระนะคะโบกขรณีหรือเรียกว่าสระศักดิ์สิทธิ์นะคะสระศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ปรากฏในเทวสถาน เป็นสระที่ทำขึ้นมาจากฝีมือของมนุษย์ และก็ความสามารถของมนุษย์นั่นเองนะคะ ท่านผู้ชมคะจุดตรงนี้นะคะน้ำนี้นะคะยังได้ถูกใช้ประโยชน์นะคะ แล้วก็ได้ทำประโยชน์นะคะ แล้วก็น้ำภายในนี้ยังถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วย และยังสามารถใช้ดื่มใช้กินใช้อุปโภคบริโภคได้ด้วยนะคะ ดังนั้นน้ำภายในเนี่ยสามารถนำไปประกอบพิธีกรรมภายในนะคะ ในเทวสถานนะคะ เพื่อประกอบพิธีกรรมบูชาแด่เทพเจ้านะคะ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยนะคะ ในคติไสยวนิกายเนี่ยขาดไม่ได้นี่ก็คือน้ำบริสุทธิ์นะคะ ซึ่งจำเป็นที่จะต้องมีการล้างนะคะศิวลึงนะคะโยนีนะคะ ซึ่งจะต้องใช้น้ำบริสุทธิ์จำนวนมากในการประกอบพิธีกรรมพร้อมกับการสวดมนตรานะคะไปด้วยนั่นเองนะคะ